กล่องอะไรใครวะเนี่ย
รู้เลยอย่าบอก
ฮะ
รู้อะคือ
อะไรกล่องอะไรอะ
จะไปรู้ใช่ไหม
กล่องอะไรวะ
จักรยาน กองใหญ่ซะขนาดนี้
ใครรู้
ถ้าไม่ใช่
อะไรแม็กซิมัส
ก็จักรยานนะ จักรยานรุ่นเนี้ย ใช่ เดี๋ยวก็โชว์มีด
แกะกล่องกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวก็โชว์มีดบาดมือแทนแล้วมั้ง ว้าว เดี๋ยว
เท่าไหร่นะตังขาดเท่าไหร่
7 900
700
900
เปลี่ยนร้านเนี่ยถ้าร้านนั้นถ้าร้านอีกร้านหนึ่งเนี่ย ขาดอีก900ค่าส่ง400อันนี้ค่าส่งแค่200
แล้วไปส่งที่ไหน ไปส่งที่ไหน
ก็มาส่งนี่อ่ะ ก็สิวะมันก็โทรหาเมื่อเช้าก็ยังคิดอยู่ว่ามันน่าจะมาถึงวันนี้
อ๋อ
บอกยายไว้แล้ว
อ๋อจ่ายเงินไว้แล้วหรือฝากเงินยายไว้
จ่ายไว้แล้ว
อ๋อ
หมาก็ มาตรงไม่มีคนอยู่บ้านเอาตังค์ที่ไหนจ่าย
รู้ฝากยายไว้ ฝากใครไว้
กำลังต้องการ
ใช้ได้เหรอ
เอาไว้ใช้ทำอุปกรณ์มัดตับ โหจะขอหลุด กล่องขาดพังวะเนี่ย
ไม่พัง
ใส่ไว้ด้วยกัน
มันดีๆนะเดี๋ยวจักรยานมั่งรถเครื่องมั่งเหยียบ
คันเก่าอ่ะ
เออ
อีคันนั้นเนี่ยเหยียบยังไงก็ไม่รู้
อืม
พาไปปั่นจักรยานลุงบอกให้ขับปั่นตามลุง ออกนอกเส้นทางไงไม่รู้โดนทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เฮ้ยล้อมียางไหมมีลมไหม
ไม่มีลม ทั้งล้อหน้าล้อหลังโดนทั้ง ล้อละ6 รู 7 รูนั่นนะมั้งหนามขาอยู่เลยอะ
เอารีบประกอบเถอะเดี๋ยวไปกินข้าว จะมืด
ทำอะไรกิน
ป้าก็ขี่ได้เลย
ลองผัดกัน
หืม
เดี๋ยวตาแรกคือตาแรกคือป้าตาที่สองลุงตาที่สามหนู
แล้วลุงจะประกอบเป็นไหมเนี่ยเดี๋ยว
รถกล้องหลบดิ เอากล้องหลบ
เดี๋ยวโอ้ย เอาวางไว้นี่
เอาไว้ให้สมหวังนอนได้อะ ใส่บุตรเข้าไป
เห็นลุงปั่นเสือภูเขาอยากปั่นด้วย แต่ดูแลรถไม่เป็น ดูแลรถมีตีนผีไม่เป็น ก็ต้องเอา BMX นี่แหละ เกียร์เดียว ทนด้วย
ไม่มีเกียร์ไม่รู้
ก็เกียร์เดียวไง หมายถึงไม่มีเกียร์ speed เดียว
เดี๋ยวนะ
เราสูบไหม โอ้ยน่าปั่นเลยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีเบรกเลยนะ
โอ้โหเอ้ย
เดี๋ยวจะมืดซะก่อนจะไม่ได้ปั่น
แกะเคเบิลไทไม่ใช่ต่อ ยิ่งจะดี ตอนเป็นเด็กลุงอยากได้จะตายไปเดียว
อันเนี้ยนะ
BMX อ่ะ มีตังค์ซื้อเขาอะ ลูกชาวนา ลูกคนจน
นี่รวยจะตายซื้อสูงไหมอ่ะ
มันก็ไม่ได้เรื่องเลย คิดแล้วคิดอีกว่าจะซื้อดีไหม ซื้อมาแล้วก็ไม่ดีก็จริงๆ ซื้อ500-600ถ้าทีเดียวจบ กินแรงด้วยโลด้วย
อะไรอะ
ไหนตรงไหนอีกวะ อ๋ออยู่นี่ โหดูซีรวดดิ แม่เจ้า
พระเจ้า
ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้
เขาวิ่งงั้นเหรอ
สูบเป็นไหม ไม่เป็นก็ไปเอาสูบเล็กมาสูบ
ลงนี่ไง
ก็ไปเอาสูบเล็กมาสูบดิ สูบในจักรยานหลังบ้าน
รวดน้ำไม่เยอะ
ไป สีแดงแดงแป๊ดจักรยานสีแดง ยังไงเนี่ย
ล้อเขาใส่มาแล้วเหรอล้อหลัง
ใส่มาแล้ว
ดูป่ะ
เบาะ
บะ ไม่มีบะ
เบาะอยู่ไหนเอ้าปะไอซูป ขอลุงได้ไหมเดี๋ยวหนูค่อยเอาใหม่ลุงอยากได้ เป็นเด็กลุงไม่มีตังค์ซื้อ
ขัดเป็นสี
ฮะ
ขัดเป็นสี
ก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่ใช้เงินคืนลุงก็เป็นของลุง โอ้ยมีพักเท้ามาด้วย พักเท้าซิ่ง เปื้อนแล้วมั้งอาบน้ำยังไง
ยัง
อะไรเนี่ย
ของตกแต่งรถมั้ง ของน่าจะของตกแต่ง
พักเท้าพักเท้าเหยียบคนข้างหลังเหยียบเหรอ
ใช่
ข้างหลังก็มีข้างหน้า ใส่ข้างหลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้ เริ่มจากอะไรก่อนดี
เริ่มจาก
พักเท้า
ต้องใส่ล้อก่อน
ลองสู้
พักเท้าเป็นพลาสติกธรรมดา ของราคาขนาดนี้ไม่ต้องซีเรียส ด้านขวา
ลอง
ครับ
นี่ให้หน่อย
ค่อนข้างจะฝืด <coughs> ไม่ค่อยลื่น ไม่ลื่นเลยแหละไม่ใช่ไม่ค่อยลื่น เดี๋ยว ไปเอามานั่งมานั่ง เอาเท้าเหยียบไว้แล้วก็กดแรงๆ
รถแห่เขาเป็นแบบนี้ ถูกไหม เอาลง
เกี่ยวซ้ายหรือขวา
ถึงว่า
นี่มานี่ผมมา
พยายามหน่อยอย่าต้องเอ่ยปากเรียกลุงลุงตลอด
ให้ลุงมา
มันไม่ได้เข้าเลยอ่ะ กดแรงๆ แชร์เปิดทำไว้
ไฟอย่างบ้านพี่เล็กเขาติดอยู่ แก่ดีจัง ไฟไม่มี
เข้ามาไหมอ่ะ
ก็กดดูดิ
แต่ว่ามันอยู่ข้างบนเลยนะ
ก็แสดงว่าไม่เข้าทำยังไงอยู่อะ
แต่มันเหมือนดูบนเดียว แค่ใช้ไฟ
ไม่เข้าไม่เคยเข้าเลย กดแรงๆดิ ไม่ใช่กดค่อยๆกด สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวจักรยานนะจักรยาน BMX ยี่ห้อ Maximus นะครับรุ่นฟรีสไตล์ ก็เป็นจักรยาน ราคาถูกนะครับ สั่งมาจาก จีน ผ่านทางช่องทาง ของแอป Shopee นะครับ มาตรฐานเดียวกับโรงงานของ ยี่ห้อจักรยานยี่ห้อไทเกอร์ ราคา 2,000 กว่าบาท นี่นะครับ ให้ดู ผู้ผลิตประเทศจีนภายใต้การควบคุมคุณภาพและลิขสิทธิ์จากไทเกอร์ ไทเกอร์ก็เป็น ยี่ห้อจักรยานอีกยี่ห้อหนึ่ง เราดูรายละเอียดกันนะครับเอาออกมา เฟรมนะครับ หรือรถถัง นะครับทำจาก เหล็กนะครับ แล้วก็ตะเกียบก็เหล็กเหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นสีแดงนะครับสีแดงด้านนะ ท่อล่างก็ขนาดใหญ่นะโหไซส์ คอก็ใหญ่นะครับ ตรงคอนี่ ชุดพวกลูกปืนถ้วยคอจะเป็นคล้ายๆกับของพวกเสือภูเขานะครับ คอสามารถหมุนได้ 360 องศานะครับ ต่อไปดูระบบเบรกนะครับ ระบบเบรก ด้านหน้าเป็น V เบรกนะครับด้านหน้าเป็น V เบรก ส่วนด้านหลัง ไม่มีเบรก ใช่เปล่า ไม่ใช่นะครับ ด้านหลังเป็น ระบบเบรกแบบ coaster brake นะครับ ก็คือ หมุนขาจานถอยหลังก็จะเบรกนะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ ปึ๊ดนี่
ที่จริงเชียว ฮ่านี่มันใบบอกลุง
มาดูที่ พักเท้านะครับ พักเท้ามีพักเท้าหน้า มีพักเท้าอันใหญ่นะครับ มีพักเท้าอันใหญ่ พักเท้าอันใหญ่แถมมาให้นะครับหนึ่งคู่ ปกติรถเล่นท่าเขาก็รถฟรีสไตล์เขาจะใส่ที่ล้อหน้ากันเนาะส่วนใหญ่ อันนี้เรามาใส่ที่ล้อหลังนะครับเอาไว้ให้คน ซ้อนเหยียบนะครับ ยืนซ้อนข้างหลังในการเหยียบ crankset หรือชุดกะโหลก เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ จานหน้าเป็นจานเดียวนะครับจานหน้าเป็นจานเดียว ขนาดฟันจำนวนฟันก็28ฟันนะครับ
เรียกหน้าวิ่ง
วงล้อ เป็นวงล้ออันลอยนะวงล้ออันลอย วงล้ออันลอย2ชั้นนะครับ ก็ ซี่ลวดก็ หลายซี่มากเลยซี่ลวดเยอะนะครับ ดูความแข็งแรงของรถ สไตล์นี้
วิธีการเบรก
อัน
ง่ายไป ก็ปาทิ้งเลยสิ
นี้เฟรมให้ดูเฟรมจากด้านบนนะให้ดูเฟรมจากด้านบนตรงนี้ ทรงของเฟรมจะ เฉียงลาดต่ำลงเยอะ เด็กๆที่ส่วนสูงไม่เยอะก็สามารถคล่อมได้สบายๆ หลักอานเป็นเหล็กนะครับ หลักอานเป็นเหล็ก ตัวล็อกหลักอานก็เป็น น็อต2ตัว ค่อนข้างแข็งแรงนะตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นตัวร้อยสายเบรกลงไปนะครับ น็อตยึด4ตัว ตรงนี้ นี่น็อตยึด2ตัวคนละฝั่งกันคนละฝั่ง bmx 20 นิ้วนะครับ Maximus Freestyle สั่งจากร้าน HD Bike นะครับ HD Bike ผ่านทางช่องทาง Shopee ราคา 2,590 นะค่าส่งอีก100 กว่าบาทนะครับ ตอนแรกเนี่ยได้รถมาปุ๊บเนี่ย ประกอบตอนเย็นวันนั้นเลยนะครับ พอประกอบเสร็จก็สังเกตเห็นมีอะไรผิดปกติอย่างหนึ่ง ก็คือลูกปืนตรงนี้ครับลูกปืนตรงนี้ นะ มันหลุดขึ้นมาพวงลูกปืนมันหลุดมันคดขึ้นมานะครับ ก็เลยรีบถ่ายรูปนะครับส่งไปให้ทางร้านเขาดูร้าน ดีไบค์เขาดูแล้วก็ เขาบอกว่า ทางโรงงานประกอบมาผิดก็คือใส่ลูกปืนมาผิด กลับด้านจากที่ลูกปืนจะต้องคว่ำลง กลายเป็นว่าไปหงายพวงลูกปืนขึ้นนะครับพอเวลาเราขันน็อตตัวนี้เพื่อยึดคอแต่ยึดแฮนด์รถเนี่ย มันก็เลยทำให้ ลูกปืนมัน หลุดขึ้นมา นะครับก็ใช้การไม่ได้ก็แจ้งทางร้านไปทางร้านก็ มีความรับผิดชอบดีมากเลยนะครับ แจ้งไปวันรุ่งขึ้นก็ส่งอะไรมาเคลมให้เลยนะครับเร็วมาก ถือว่าเป็นร้านค้าที่รับผิดชอบต่อลูกค้าดีมากรับผิดชอบสินค้าดีมากนะครับถึงแม้ว่าทางร้านจะไม่ได้ ทำข้อผิดพลาด คือถึงแม้ว่าข้อผิดพลาดมันจะไม่ได้เกิดจากทางร้านค้านะครับ คิดว่าร้านค้าจะไม่คงไม่รู้หรอกเพราะว่า จักรยานมันแพ็คมาในกล่องเลยทางร้านไม่ได้เป็นคนประกอบเองนะครับ ลูกค้าเป็นคนเอามาประกอบเองนะครับ คันนี้นี่เขา รับประกันเฟรมครับรับประกันเฟรม3 ปีระหว่างนั้นเลยนะ ลงทะเบียนออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเพจ Facebook ด้วยนะครับ ของจักรยานยี่ห้อ Maximus นะครับ สีแดงด้านนะ สีแดงสด สีแดงสดใส เข้ากับเทศกาลตรุษจีนนะครับ ก็ อันนี้ยาง ก็คงไม่ได้โดดเด่นอะไรเนาะยี่ห้อ อะไรวันด้าคิงไม่รู้จักเลยนะยี่ห้อนี้ เป็นจักรยาน ราคาถูก นะครับอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ถ้ามองจากตัว เฟรมแล้ว ขนาดเฟรมดูความแข็งแรงแล้ว น่าจะใช้ได้นานนะน่าจะทนนะดูแล้วนะครับ
เขาชื่อ
เชื่อมอาร์กอนด้วยนะเขาบอกว่าเขาเชื่อมอาร์กอนด้วยนะครับ ตรงนี้ บอกว่าเขาเชื่อมอาร์กอน two layer คงจะเคลือบ2ชั้น เด็กอายุประมาณ8ขวบ9ขวบก็ปั่นได้แล้วครับ ชอบไหมลิโอ ชอบปะ ชอบ ถูกใจไหม ลองปั่นแล้วเป็นยังไงบ้าง
สบาย สบาย
สบาย สบายยังไง
ชิวๆเลย
ชิวๆเลย
เวลาขี่ไปโล่งเลยไม่มีเสียงอะไรเลย
ไม่มีเสียงอะไรเลยอ๋อ
มันก็ปั่นดูเหมือนโซ่มันลื่นอ่ะ
ลื่นลื่นด้วยอ๋อ เบาไหม
เบามากเลย
เบา นี่ ลีโอยกให้ดูด้วย เบานะครับ ยางใหญ่อยู่นะยาง20 นิ้วนะว่า ความใหญ่ของยาง ขนาดของยางนะ2.35 2.35 โอเค ไหนลองคว่ำดิ <coughs> ปั่นไป ปั่นไปนู้นทางนู้น ปั่นกลับมา เบรก เบรก อันนี้เบรกจาก มือเบรก ใช้เบรกหน้าใช่ปะ
หลังเมื่อกี้นี้เบรกหลัง
ฮะ เดี๋ยวปั่นไปทางนู้นแล้วกลับมาทางนี้
เบรกหลังใช่ปะ
ปั่นไปทางนู้น เลี้ยวมาปั่นมาเลยพุ่งมาเลย พุ่งมาเบรก นี่เบรกหลังโอเค เบรกหน้าล่ะอีกรอบหนึ่งเบรกหน้า ปั่นไปทางนู้นนู่นไปตรงต้นมะม่วงนู่น พอกลับมา อ้าวเบรกหน้า โอเคใช้งานได้ดี ถูกอกถูกใจไหม ชอบไหม
ชอบ
ชอบ ก็คันนี้ก็ได้รับ
ไปก่อน
อนุเคราะห์มาจากลุง เขาลุงเจตให้มา1,000แล้วก็ตัวเขาเอง เก็บหอมรอมริบใส่กระปุกหยอดกระปุกออมสินนะครับผมก็ให้ ช่วยเขาหยอดด้วยนะครับ อีกประมาณ1,000แล้วก็ ผมเพิ่มให้อีกประมาณ700ก็ได้มาเป็นคันนี้ เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจักรยานตั้งแต่
ที่สาม
เด็กมา
ที่
ใช่หรือ
สอง
มีคันเขียวคันเขียว
สาม คันเขียวคันม่วงคันแดง
คันแดง คันเขียวคันเขียวคันแดง คันม่วงแล้วก็คันนี้คันที่ยางรั่วอยู่นี่ แล้วก็คันนี้เป็นคันที่5แล้ว
ห้าคัน
คันนี้น่าจะ work สุดดีสุดแล้ว
อุ้ยแล้วคันแดงที่จอดข้างนอกนะ
ก็นับแล้วไง
แล้วก็คันเนี้ย
ก็นับแล้วคันนี้เป็นคันที่5แล้ว
จอดยัง ไปก่อนนะ
ก็จบขอจบ
ไปยกหน้าดีกว่า
รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ